สาธุเด้อ มื้อนี้ผู้ข้าบูชาเทวดา การเดินทางของผู้ข้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย เทวดาประจำกายของผู้ข้าซ้ายขวาทำความดีความบ่ดีก็ให้ขอเมตตาทรงสู้แน่เถิน ขอให้สมหวังดังๆปังๆให้ถึงเส้นชัย ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้สิไปทำตามก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่คือวิธีค่ะ สิ่งเร้นลับที่เฮามองบ่เห็น เฮาก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ บัดเที่ยเพิ่นให้ ให้ได้เพชรสีชมพูหรือว่าการเดินทางทำมาหากินของเฮาก็ให้ราบรื่น สิ่งที่บ่ดีก็ให้ออกไป สิ่งที่ดีก็เข้ามา ไหลมาเทมาเงินทองของสั่น เงินคำกำแก้วไหลเข้ามา มีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้สมปรารถนา ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งพู้นเด้อผู้ข้าเอ้ย ทำแล้วก็ให้สำเร็จทุกอย่าง สิได้ประกาศนี่ว่าทำสิ่งนี้แล้วได้ผลสำเร็จทุกอย่างเด้อจ้า ขอบคุณเด้อค่ะที่มารับชม สิ่งที่มีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์ก็แล้วแต่ ขอบคุณมากมายจ้าที่ นี่คือสิ่งที่เฮาที่มองบ่เห็น มีคำ คำข้าวหนึ่งคำ บุหรี่ หมาก กล้วย ธูปเทียน ดอกไม้หนึ่งคู่ น้ำหนึ่งแก้ว ตกเครื่องแล้วขอให้สำเร็จทุกอย่างเด้อผู้ข้า ชื่อว่า ป้านางหรือ Ammaraporn จ้า ขอให้ได้ผลสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผู้ข้าให้ปลดทุกข์ปลดยาก ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ ขอให้มีความสุขเข้ามาในครอบครัว มีสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัว มีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนา ขอให้เทวดาเมตตาผู้ข้าแน่ถอน ขอบคุณค่ะ เทวดาเจ้าขา คนเฮาสิมีเทวดาประจำกายอยู่สององค์เด้อพี่น้อง มีเทวดาซ้ายขวาของเฮานี่แหละ คือเทวดาผู้หนึ่งเพิ่นสิจดทำความดี อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นสิจดทำความ เฮาทำความบ่ดี นี่แหละคือเทวดาประจำกายเฮา ขอบูชาเทวดาประจำกาย ขอออกไปทำมาหากินให้ราบรื่นปลอดภัย ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณมากมายเด้อค่ะ ที่มาทำ ที่มาชมคลิปนี้ มีประโยชน์บ่มีประโยชน์ก็บ่ฮู้ล่ะ ถ้าผู้ใดไปเฮ็ดตามก็บ่ได้หวงเด้อค่ะ